Sea เนี่ยเป็นหนังที่ ผมอะไม่ได้อยากจะดูอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้รู้ข่าวเลยฮะ แต่ว่าบังเอิญว่าหนังอะมันไม่มีอะไรดูนะสัปดาห์เนี้ย เรื่องอื่นก็ กะโหลกกะลาอะไรเงี้ยไม่มีอะไรดู เอาหนังเข้าใหม่ที่ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรหนังดีๆดูอะไรเงี้ยมีหนังผี แต่ว่า พอไปดูรีวิวต่างประเทศอะไรเงี้ย หนังผีเกาหลีก็ไม่ได้ดีอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยดูไอ้ Burning Sea นี่หน่อยวะ เห็นเป็นหนังยุโรป หนัง เนี่ย สวีเดน นอร์เวย์อะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดูเสร็จอะเฮ้ย เซอร์ไพรส์ว่ะ สนุกนะฮะ สนุกนะฮะผม Burning Sea เนี่ยผม เฮ้ย โอเคเลยว่ะ อะไรเงี้ย ทุนสร้างไม่ได้เยอะนะ คือหนังเรื่องนี้ผมมองว่าเข้าหาจุดจับได้ดี จุดจับที่แบบ แตกต่างจากฮอลลีวูด แล้วก็ฮอลลีวูดมันจะใส่แอคชั่นอะไรเข้ามาไง ทำให้หนังอะมันดูทุนสูง แอคชั่นเข้ามา แต่เนี้ย พยายามใส่ของวิทยาศาสตร์ ให้มันดูหนังสมจริง ให้หนังมันดูสมจริงนะฮะ นะครับ หนังมันดูสมจริงขึ้น มันดูอธิบายได้อะไรเงี้ย ไม่ได้แอคชั่นเวอร์วัง ไม่ได้แอคชั่นเวอร์วังนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่หนังจากเหตุการณ์จริง เป็นหนังที่แต่งขึ้นนะครับ เขียนขึ้นอะไรเงี้ย เขียนขึ้นมาแต่งขึ้นมา แต่งตัวละครขึ้นมาทั้งหมด แต่ ไม่ได้มีแอคชั่นให้มันเวอร์วังอลังการ หรือระทึกขวัญที่มันขี้โม้เกินอ่ะ เขียนบทขึ้นมาตามพื้นฐานความเป็นจริงที่มันเป็นไปได้โอเคเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยครับผมเล่าก่อน เปิดเรื่องเรื่องนี้ production เนี่ย ผมก็บอกเฮ้ยแปลกดีว่ะอะไรเงี้ย คือตอนเปิดเรื่องนี่ฮะ มันจะเป็นการแบบปล่อยหุ่นยนต์ลงมาในน้ำ แล้วก็ไป สืบหาเบาะแสใต้น้ำครับ ของแท่นขุดเจาะ ที่ทะเลเหนือนะฮะ ทะเลเหนือก็แถวนอร์เวย์อะไรเงี้ยฮะ เดนมาร์ก สวีเดนน่ะ ก็คือตลาดค้าน้ำมันนะครับ เบรนท์ทะเลเหนือเนี่ยฮะ ก็คือแถวนั้นแหละ น้ำมันเยอะอะไรเงี้ย ปล่อยหุ่นยนต์ไปอย่างเงี้ย อุ้ย แล้วมันมีแบบเทคนิคแปลกๆที่มีความเป็นไซไฟด้วยนะฮะ ไซไฟที่ดีเลยฮะ ไซไฟที่มีโอเคเลย แล้วก็ มันมีการถ่ายทอดภาพ แล้วก็การเล่าเรื่องอ่ะ ที่ชวนให้น่าติดตาม ชวนให้คนดูสงสัยฉงน แล้วก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไงนะ มันมีสิ่งลึกลับอะไรอยู่หรือเปล่า หรือมันเกิด สาเหตุอะไรที่แท่นขุดเนี่ยมีปัญหาอะไรเงี้ย น่าติดตามเล่าโอเคเลยฮะ แล้วก็ ตรงเนี้ย production น่ะ ในทุนสร้างขนาดนั้นนะ แบบหนัง ยุโรปเนี่ย production เนี่ย โอเคเลย ไม่เยอะแต่น่าสนใจ CG เนี่ยก็โอเคนะระดับหนึ่ง ไม่ได้ใช้ CG แบบดูเลอะเทอะ แล้วมันลอยนูนออกมาลอยออกมา มันไม่ใช่ มันใช้ CG อย่างชาญฉลาด รู้จังหวะใช้นะครับผม รู้จังหวะใช้อะไรเงี้ย ใต้ทะเลใช้ การถ่ายภาพปกติเสียงก็ปกติถือว่าปกตินะครับผม production น่ะผมให้เฉยๆนะฮะเฉยๆ production ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น 2บทผมชอบเรื่องนี้ผมชอบเลย ตอนแรกอะผมดูหนังอะ สักกลางเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยมันสร้างจากเรื่องจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่นะฮะ หนังไม่ได้สร้างจากเรื่องจริงคือหนังอะครับมันคล้ายๆกับพวก ของแบบนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์อะ ก็ทำ scenario ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เขาก็หยิบ มาทำเป็นหนังอะไรเงี้ย แล้วก็ทำได้ดีเลยฮะโอเคเลยโอเคเลยทำออกมาได้แบบเอ้ยเล่าออกมาได้แบบดู real ดูสมจริงอะไรเงี้ยจนคนดูอ่ะมองว่าเอ้ยหนังมันดูสนุกนะแม้ว่าหนังอ่ะมันจะมี production ที่ใส่แอคชั่นกันมาบ้างอะไรเงี้ย บทของมันอ่ะก็ยังไม่ได้แบบเป๋ไป บทมันก็ยังนิ่งอยู่ ยังไม่ได้โม้เวอร์วังอะไรเงี้ยบท ทุกอย่างมีเหตุผลเหมือนกันนะมีอะไรสอดรับอยู่ แม้แต่ฉากการหนีตายฉากอะไรเงี้ยมีการสอดรับที่ ค่อนข้างดีเลยฮะ ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมบทดี มีตัวละครที่เขาเขียนขึ้นมา ให้ดูไม่เก่ง นะครับคือใช้ประสบการณ์ใช้ วิจารณญาณต่างๆในการเอาตัวรอดประสบการณ์อ่ะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมี ความแข็งแรงแบบขี้โม้หรือว่ามีจังหวะที่มีคนอื่นมาช่วยอย่าง คับขันอย่างพอดีอะไรเงี้ยตัวเองจะตายแล้วใช่ไหมคนอื่นมาช่วยพอดีอะไรเงี้ย ไม่มีนะฮะ คือมันจะดูแบบเอ้ย แก้ปัญหาจนได้อะไรเงี้ยหรือแบบง่ายๆนะฮะรู้ปุ่มกด หรือว่ารู้คันโยกอะไรเงี้ยก็เลย รอดตายมาได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ตรงบท ยอดเลยฮะนางเอกของเรื่องนี้โซเฟียนะครับผมเขาชื่อโซเฟียนางเอกของเรื่องนี้เป็นนางเอกที่โดดเด่นมากเลยฮะ แล้วก็ผมต้องจำตัวละครนี้แน่เลย คือผมนึกถึงหนังอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อก่อนอะถ้าใครเคยดูนะหนังเมื่อประมาณสัก30 ปีที่แล้วนะครับ The Abyss นะครับผม The Abyss หนังที่เจมส์คาเมรอนน่ะกำกับนะครับผมเป็นหนังใต้น้ำดำน้ำนี่ฮะแล้วก็ ไปหาเรือดำน้ำ แล้วก็มีเอ็ดเฮริสเล่น แล้วก็มีผู้หญิงนะฮะที่เป็นนางเอกอ่ะ ที่ขับเรือ ดำน้ำใต้ทะเลอ่ะ นั่นแหละเธอก็ขับ ขับ แต่ว่าเธอเก่งในอีกแบบหนึ่งอ่ะเก่งด้านการใช้ อุปกรณ์เครื่องมือช่างอะไรเงี้ย คือผู้หญิงตัวเนี้ยเขียนมาเพื่อแบบส่งเลย <laughs> นะครับ คือเก่งเลยอ่ะเก่งแต่เก่งแบบความเป็นจริงไง ไม่ได้เก่งมุกโมเวอร์วังอะไรเงี้ย นะเก่งความเป็นจริงแล้วก็ตอนท้ายๆก็มีสิ้นหวังนะคือแบบ มันทำอะไรไม่ได้ละจะยอมแพ้ละอะไรเงี้ยจะตายละยอมตายอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
Beautiful thing I've ever seen.
แต่ก็ได้แบบ
I don't think they mean us any harm.
ไอ้พระเอก
I don't know how I know that.
มันมาพูดว่าเฮ้ยลองทำอย่างนั้นสิอะไรเงี้ย ก็เลยรอดอะไรเงี้ย ดีนะครับ ตัวละครตัวนี้ดีมากจนคนดูต้องแอบเอาใจช่วยนะฮะ โซเฟียนะครับ ชื่อเป็นนางเอก แล้วก็เป็นดาราที่แบกหนังเลย นะโซเฟีย แล้วหนังเขาปูมาดีด้วย คือตัวละครเนี่ยเขาปูตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอเป็นหน่วยกู้ภัย แล้วก็สามารถขับ ยานสำรวจใต้น้ำได้อะไรเงี้ย มี skill ยาน การขับยานสำรวจ แล้วก็ตอนอยู่บ้านเนี่ย ก็เป็นช่างซ่อม อ่ะซ่อมรถอะไรเงี้ย เธอก็มี skill พวกงานช่างอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็พอไปใช้ในเหตุการณ์จริงอ่ะคนดูก็เชื่อไง มันปูมาแล้วไง มันปูมาแล้วว่าเธอมี skill อย่างนี้มา พอไปกู้ภัยอ่ะ แล้วก็ต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆอ่ะ เธอแก้ปัญหาด้วยใช้ skill งานช่างได้ อันนี้คนดูเชื่อ แต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ปูนะ คนดูงงนะ ผู้หญิงอยู่ๆมาอุ้ย อะไรงานช่างเก่งจังอะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันปูมาจนคนดูเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้นะ สามารถทำอย่างนั้นได้อะไรเงี้ย โอเค บทดี แค่ผมไม่ต้องพูดถึงตัวอื่นนะ ตัวอื่นอ่ะมันเป็นตัวประกอบ ตัวสำรอง แต่หนังเรื่องนี้ โซเฟียนะฮะ ชื่อแบกหนัง คือ 80% เลยนะ ออกมา ตัวนี้ผ่านนะครับ ผ่านเลย ชอบเลยฮะ คุณภาพการแสดงอ่ะผ่าน มีร้องไห้อะไรด้วยนะฮะ มีร้องไห้ มีแบบอุ้ย แบบมีโกรธอะไรอย่างเงี้ย ครบนะ ดาราชื่ออะไรไม่รู้นะ ผมต้องไปดูเดี๋ยว คนเนี้ยเล่นดีมากเลย ต่อมานะ ความสนุกตามแนวหนัง สนุก เรื่องนี้สนุก สนุกนะฮะ สนุกแบบ อารมณ์คล้ายๆ Deep Water Horizon แหละครับ แต่ มันจะมีความเป็นสมจริงมากกว่า ไม่ได้เวอร์วัง มีเหตุผลรองรับ ทุกอย่างเลย มีความเป็นไปได้ที่มากกว่าไม่ได้แอคชั่นกระโดดลงน้ำอะไร ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ อันนี้ เป็นการแก้สถานการณ์โดยมีความเป็นไปได้อยู่ อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆได้อะไรเงี้ย แอคชั่นไม่มีน้อยนะฮะ แอคชั่นน้อยนะครับ ใครดูหนังแอคชั่นเนี่ยคงจะ ไม่ใช่ มันจะเป็นหนังระทึกขวัญ หนังระทึกขวัญนะครับเรื่องนี้ เนี่ยที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็น ร้อยแท่นเลยนะฮะ อยู่ในทะเลเหนือเป็นร้อยแท่นเลย คิดดูดิถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินแยกอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เละเทะนะฮะ เละเทะกันไปอะไรเงี้ย คุ้มค่าตั๋ว คุ้มค่าตั๋ว แต่ถ้าเกิดคนจะไปดูหนังแบบระดับฮอลลีวูดอ่ะ มันไม่ใช่นะฮะ ระดับฮอลลีวูดมันไม่ใช่ แต่ ต้องการหนังยุโรป ไอแนวอย่างเงี้ย ซึ่งยุโรปเนี่ยเขาไม่ค่อยสร้างนะฮะ หนังแนวอย่างนี้ มันจะเป็นหนังแนวดราม่าอะไรมากกว่าหนังอาร์ตอะไรเงี้ย ถ้าเกิดหนังยุโรปแนวอย่างเงี้ย ก็หาดูได้ยาก ก็ถือว่าคุ้ม ถ้าเกิดจะดูหนังยุโรปแบบนี้นะสไตล์ thriller อ่ะก็โอเคนะไม่ค่อยมีเลย ปกติยุโรปจะทำหนังแนวอย่างอื่นอะไรเงี้ยโอเคแหละฮะคุ้มอยู่นะครับผม หนังให้ข้อคิดคนดูนะครับผมให้ข้อคิดว่าเรื่องเนี้ย ว่านะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนี่ว่าปะ นะครับประมาณนี้ที่แบบอุ้ยคนปกติอะต้องกลัวตายแล้วอะแต่เธอก็ ใจแข็งอะใจดีสู้เสือนะครับผม ใจดีสู้เสือนะฮะใจดีสู้เสือเอาชีวิตรอดอะ <laughs> อย่างนี้เลยฮะ ใช่ครับตอนสุดท้ายไปดูนะครับผมตอนอยู่ในเรือ อันเนี้ยเรือชูชีพอะเรือชูชีพนะฮะก็คือเรือชูชีพคล้ายๆเรือนี้ฮะของเรื่อง กัปตันฟิลิปนะครับผมที่ทอมแฮงค์เล่นน่ะแล้วก็กัปตันฟิลิปเนี่ยลงมาในเรือไงเรือชูชีพมันจะมี อยู่สองลำแล้วก็ลงมาลำหนึ่ง เป็นเรือ เอาชีวิตรอดนะครับผมนั่นแหละเธอก็อยู่ในเรือนั่นแหละแล้วก็ อดทนอดกลั้นพยายามแก้ไขสถานการณ์ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผม Burning Sea นะภาพรวมเนี่ย ผมให้ชอบเรื่องนี้เซอร์ไพรส์เป็นหนังยุโรปนะครับผม ที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ หนังเรื่องนี้อ่ะมันจะเป็นพากย์ไทยนะครับที่ผมดูอ่ะแต่จริงๆแล้วเป็นภาษา นอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีซับหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะไม่รู้รอบอะไรเงี้ยอยู่ๆผมว่าเฮ้ย พอผิดหวังจากบึงกาฬแล้วไงเฮ้ยลองเข้าไปดูหน่อยวะอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูไอ้เรื่องนี้หน่อยวะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูว่าภาคไทยอะไรไหม <laughs> อะไรก็ได้ว่าอะไรเงี้ยพากย์ไทยก็ได้จะดูซับอะไรก็ได้อ่ะก็เลยต่อเลยดูไปพอเข้ามาดูเสร็จเอาพากย์ไทยอะไรเงี้ย พากย์ไทยนะโอเคนะก็เลยไม่ได้รู้เสียงว่าเป็นเสียงภาษาอะไรน่าจะนอร์เวย์มั้ง นะครับผมโอเคนะ